พี่ท่านไหนที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ที่เป็น Toyota Altis นะจอดรวมไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคลัง Altis นะอยู่ที่แยกมินบุรีเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลย ราคาเริ่มต้นที่ 249,000 บาทเท่านั้น สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้อยู่กับเซลแอร์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัท Thorauto ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอร์พาชม Altis นะที่จอดเรียงกันอยู่ตรงนี้เลย มีตั้งแต่ปี 12 13 20 นะคะ แล้วก็ 21 ค่ะนะเดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่คันแรกเลยนะคะ คันตรงนี้นะเดี๋ยวจะพาไปชมสำหรับคันสีขาวแล้วก็สีดำตรงนี้ค่ะ 2 คันตรงนี้เนี่ยค่ะเป็น Toyota Altis 1.8 GR Sport ปี 21 ทั้งคู่ค่ะ ราคาเท่ากันทั้งขาวและดำนะคะ 629,000 บาทค่ะ ได้ชุดแต่ง GR จัดเต็มหล่อๆ ไปใช้งานนะคะ เลขไมล์90,000 ทั้งคู่นะคะสำหรับคันสีขาวไมล์ประมาณ 95,000 ค่ะ คันสีดำเลขไมล์90,000 ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะ Altis GR Sport นะคะ ทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ถัดมาค่ะสำหรับคันสีขาวตรงนี้นะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี 21 เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้เป็น1.8 Sport นะคะ ได้ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 559,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลค่ะนะ พี่ๆท่านไหนนะสนใจ Altis นะ 3 คันตรงนี้นะ ทักสอบถามได้เลยนะคะ ชอบสีขาวชอบสีดำนะคะ หรือชอบสีเทา เทาบอลเนี่ยมาทางนี้เลย อาจจะไล่มาให้เลยนะคะ นี่เลยสำหรับคันแรกตรงนี้นะ สีเทานะคันนี้นะได้รถโฉมตรงนี้นะนับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 8 คันตรงนี้นะคะ เป็นปี 20 เป็นโฉมเดียวกันทั้งหมดนะคะ ต่างกันแค่ราคาแล้วก็เลขไมล์เท่านั้นนะเดี๋ยวอาจจะไปให้เร็วๆเลยนะคะสำหรับคันตรงนี้ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่150,000นะคะ ราคาคันนี้ 479,000 บาทนะคะ ถัดมาคันตรงนี้ค่ะนะคันนี้ราคา 499,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โล รถปี 20 เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคันถัดมาค่ะ คันนี้ราคา 499,000 บาท เช่นเดียวกันนะคะ ขออนุญาตดูเพิ่มเติมนิดนึง รถเยอะนะจำไม่ได้เลยนะคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 นะคะ ราคา 499 ค่ะ ถัดมานะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นตัว1 จุดทั้งหมดนะคะ ลืมแจ้งไปเป็นตัว 1.6G ทั้งหมดเลยนะคะ ปี 20 นะคะสำหรับคันนี้ราคา 499,000 เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 140,000 โลเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคา 499,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่แสนกว่าๆนะคะ พอๆกันนะ ถ้าราคาประมาณนี้เลขไมล์จะอยู่ที่แสนกว่าพอๆกันเลย ถัดมาค่ะ คันนี้ค่ะ ราคา 499,000 เช่นเดียวกันนะคะนะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 กว่าๆนะคะพี่ๆใครสนใจทักสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เช่นเดียวกัน 499 นะคะ พี่ๆชอบคันไหนถูกใจทะเบียนคันไหนจิ้มมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่จอดเรียงกันอยู่ตรงนี้นะ มีให้เลือกเยอะมากๆเลย พี่ๆชอบคันไหนนะ ทักสอบถามเพิ่มเติมขอดูรูปภายในเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดทักสอบถามได้เลย และสำหรับคันสุดท้ายค่ะ คันนี้ไมล์น้อยนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 60,000 ค่ะ ราคาขยับจากคันอื่นขึ้นมานิดนึง ราคาคันนี้อยู่ที่ 519,000 บาทนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะ ราคาอัลติสปี 20 นะคะ เริ่มต้นที่ราคา 479,000 บาท แพงสุดตรงนี้อยู่ที่ ขออภัย 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาค่ะสำหรับ 2 คันสุดท้ายตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็นปีลึกนิดนึงสำหรับคันสีดำค่ะ เลขไมล์คันนี้นะ อยู่ที่ 180,000ค่ะ ได้รถปี 13 ราคา 249,000 บาทค่ะ และสำหรับคันสุดท้ายค่ะ ราคา 249,000 บาท เช่นเดียวกันกับสีดำนะคะ ได้รถปี 12.13 เลขไมล์อยู่ที่ 160,000 โลนะคะ พี่ๆท่านไหนเนี่ยชอบคันไหนถูกตาต้องใจคันไหน งบมีประมาณไหนนะ ทักสอบถามได้เลย ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ 0646622996 นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ